สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการทำ Auto Cookie Run โดยที่สามารถกดเริ่มเกมเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกครับ เราต้องมีโปรแกรมที่เล่น Cookie Run บนคอมพิวเตอร์ได้ก็คือ ผมแนะนำให้เป็น Droid4X นะครับ ส่วนโปรแกรมที่สามารถใช้ทำ Auto นะครับ ก็คือนี่ครับ Automatic Mouse and Keyboard นะครับ ขั้นตอนแรกในการทำครับ ชี้ตรงลูกตาครับ แล้วคลิกเข้าไป แล้วกดตรงนี้นะครับ กดลูกศรซ้ายครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้น เพื่อขยายกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วชี้มาตรงจุดเริ่มเกมนะครับ แล้วกดเข้าไป แล้วตั้งค่าตรงนี้เป็น 100 ครับ และปรับให้เป็น MS ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วทีนี้ติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วเอาตรงนี้ออก กดโอเค แล้วคุณจะเห็นได้ว่านะครับ 2 ตัวนี้มันเป็น 1000 ms นะครับ ให้เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น 1,000 เปลี่ยนเป็น 100 นะครับ โอเค เราก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ กดเริ่มเกมไปก่อน ทีนี้เราจะเจอเริ่มเกมตัวที่2นะครับ ตัวที่2นี้ทำเหมือนตัวแรกเลยนะครับผม คือกดตรงลูกตา แล้วกดตรงนี้นะครับ กดชิปลูกศรซ้าย แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับ กดตรงเริ่มเกม ปึ๊บ แล้วก็ตั้งค่า100 ทำเหมือนเดิมเลย โอเค ทีนี้กดเริ่มเกม ขั้นตอนนี้ต้องเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญครับ อ่ะ มาถึงตรงนี้ครับ ตรง Fast Start ตรงนี้ครับ ต้องทำให้เร็วนะครับผม ไม่งั้น Fast Start มันจะหายไปก่อนนะครับ ปึ๊บ ได้มาแล้วครับ ตั้งเป็น 100 ตรงนี้ก็เช่นกัน 100 เปลี่ยนหน่วยอย่าลืมนะครับ โอเค แปลงจากตรงนี้เป็น 100 เหมือนเดิม ปึ๊บ ทีนี้ครับ กด stop แล้วกดเลิกไปครับ มันจะมีเห็นไหมครับ ปุ่มตกลงตรงนี้ครับ กดตรงนี้ไปครับ ทำเหมือนเดิมครับ ทำเสร็จแล้วกดตกลงไปครับ มาถึงตรงนี้ครับ ทีนี้ครับกล่องเรื่องของกล่อง ผมขอวิ่งไปเก็บกล่องก่อนละกันครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงต้องเก็บกล่อง โอเคนะครับ โอเคครับ ผมเก็บกล่องได้แล้ว ทีนี้ มันจะเมื่อเวลาจบเกมมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ให้เราเปิด auto ขึ้นมาเหมือนเดิมครับ กดตรงลูกตาทำเหมือนเดิมครับ แล้วทีนี้ชี้มาตรงตกลงครับ กดเข้าไป ทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับ โอเค ทีนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมถึงต้องเก็บกล่องให้ได้ครับ คุณเห็นตรงทั้งหมดเปิดไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราฟาร์มไปถึงกล่องแล้ว แล้วทีนี้จบเกมมา auto ครับ มันจะไม่ชี้ตรงที่ทั้งหมดนะครับ เราถึงต้องเก็บกล่องก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเซตให้มันกดตรงเปิดทั้งหมดนะครับ แล้วชี้ไปตรงทั้งหมดเปิดนะครับ โอเคครับ กดเข้าไป โอ้โห โชคดีด้วย ทีนี้กดไปเนี่ย มันมีคำว่าตกลงตรงเนี้ย เราเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเซตตรงลูกตาครับ ทำเหมือนเดิม กดที่ตรงตกลงเหมือนเดิมครับ โอเคครับ กดตกลงไป ทีนี้ถ้าเกิดคุณกลัวว่ามันจะกด Fast Start ไม่ทันนะครับ ให้เราเลือกมาตรง Fast Start นะครับ ตรงนี้ครับ ให้คุณกด Ctrl C คุณกดชี้มาตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วกด Ctrl C ปุ๊บ มันจะ Copy ให้ 3 อันนี้ กด Ctrl C ย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้มาวางไว้ตรงข้างล่างสุดนะครับ แล้วกด Ctrl V ปุ๊บ มันจะเด้งมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ลองเทสดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า กด Play ตรงนี้ไปครับ ได้นะครับผมมันกด Fast Start ให้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงกล่องแน่นอนครับ ลองกดออกดู แล้วกดตกลงให้หรือเปล่า โอเคครับ กดให้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ